สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการทำเซรั่มแก้ฝ้าจากหัวไชเท้ากันค่ะ สูตรนี้คนเป็นฝ้าต้องเข้ามาดูกันนะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ ก็จะมีหัวไชเท้านะคะ จะนำไปขูดไปปั่นก็ได้ค่ะ เราจะใช้น้ำนะคะ น้ำจากหัวไชเท้าค่ะ ใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ตัวนี้ใช้ สอง ช้อนชาค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ติ๋งใช้การขูดเอานะคะ เดี๋ยวเรามากรองเอาน้ำกันค่ะ เราก็จะได้น้ำจากหัวไชเท้านะคะ ที่ไปกรองเอาแต่น้ำมันค่ะ อันนี้ใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ แล้วมาเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ เจลว่านหางจระเข้ติ๋งติ๋งใช้ สอง ช้อนชาค่ะ ไม่ถึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่ง ช้อนชาค่ะ สูตรนี้รับรองไม่แสบหน้านะคะ บางสูตรอาจจะแสบหน้าค่ะ แต่ตัวนี้สูตรนี้ไม่แสบหน้านะคะ เป็นเซรั่มใช้ตอนกลางคืนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกับเจลว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็ใส่น้ำของหัวไชเท้านะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนชาพอค่ะ หัวไชเท้านี่ช่วยในเรื่องการแก้ฝ้าได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็มีตัวเจลว่านหางจระเข้กับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น จะช่วยทำให้ไม่แสบหน้านะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้เนื้อของเซรั่มนะคะ อันนี้เป็นสูตรทาก่อนนอนนะคะ สูตรกลางคืนค่ะ ทำ ทำเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ไว้ได้นานถึงเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องทำเยอะนะคะ หมดค่อยทำใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เนื้อครีม ไปลองทำใช้กันดูนะคะ ใครที่เป็นฝ้ามานานแล้วก็ ยังไม่จางสักทียังไม่จางหายนะคะ ไปลองทำสูตรนี้ดูค่ะ สูตรนี้ไม่แสบหน้านะคะ อาจจะเป็นสูตรที่ชอบและสูตรที่ใช่สำหรับเราก็ได้นะคะ ชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ